ครับมาดูข้อ ยี่สิบเอ็ด กันครับน้อง ถ้าสุ่มเลือกจำนวนนับ ห้า ตัวที่แตกต่างกันจากเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยจนถึง สิบหก นะครับ แล้วความน่าจะเป็นที่ไม่มี สอง จำนวนใดๆที่มีผลต่างมากกว่า เจ็ด มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นและการนับนะครับ ก็ลองมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาในการหาความน่าจะเป็นนะครับ probability ของ event ไหน ก็เท่ากับจำนวนเหตุการณ์ที่จะที่เราสนใจหารด้วยจำนวนวิธีทั้งหมดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่น เรามาดูตรงที่จำนวนวิธีหรือว่า sample space กันก่อนนะครับ sample space ของพี่คืออะไร สุ่มเลือก ห้า ตัวนะครับ จาก หนึ่ง เซตของ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยถึง สิบหก อันนี้คือวิธีทั้งหมดในการหยิบนะครับ โดยยังไม่มีเงื่อนไขอะไรอื่นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่าจำนวน sample space ของน้องก็คือมี สิบหก เลือกมา ห้า ตัวใช่ไหมครับ คือ สิบหก factorial ส่วน สิบเอ็ด factorial ห้า factorial นะครับ ก็เท่ากับ สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง คูณ สิบเอ็ด fact หารด้วย สิบเอ็ด factorial คูณ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ตัดกัน ห้า สาม สิบห้า นะครับ สี่ สอง เป็น แปด ตัดนี่เหลือ สอง ด้านบนนะครับ อันนี้ก็คูณกันนะครับ เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบสี่ ของ สอง คูณ เอ่อ เอาเป็น สอง คูณ สิบสาม แล้วกันเป็น ยี่สิบหก นะครับ ต่อไป สิบสอง คูณ สิบสี่ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมครับ ถ้าน้องคูณลองคูณเลข สอง ตัวนี้ออกมานะครับ น้องจะได้เป็น สี่พันสามร้อยหกสิบแปด วิธีนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นจำนวนวิธีทั้งหมดในการหยิบสมาชิก ห้า ตัวจากเซต หนึ่ง สอง ไปเรื่อยจนถึง สิบหก นะครับ ต่อไปเรามาพิจารณาตรง เอ็น อี กัน เราก็ต้องมานิยามเหตุการณ์ก่อนนะครับ ว่า E คืออะไร E คือ ให้เป็นเหตุการณ์ที่ว่า หยิบ ห้าตัว จากเซตตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยถึง สิบหก เราไม่มีสองจำนวนใดๆ จากห้าตัวนั้น ต่างกันมากกว่าเจ็ดนะครับ ต่อไปเราจะมาพิจารณาการหา เอ็น อี นะครับ สมมุติพี่ให้มีจำนวนทั้งหมดห้าตัวคือเรียงจากน้อยไปหามาก อันนี้คือที่เราเลือกมานะครับ พี่สมมติอันนี้คือเลือกมาห้าตัว น้องจะได้ว่าอะไรเงื่อนไข ถ้าสมมุติว่าพี่อยากดูว่าไม่มีสองจำนวนใดๆต่างกันมากกว่าเจ็ด ถ้าพี่ก็แสดงว่าถ้าตัวนี้มากกว่าตัวนี้ แล้วใช่ไหมครับ เราก็ดู e กับ a เลยดีกว่า e ลบ a จะต้องน้อยกว่าเท่ากับเจ็ด เพราะว่าอะไร ถ้าน้องจับตัวสองตัวใดๆลบกว่า มันต้องน้อยกว่า e ลบ a ใช่ไหมครับ เพราะ e คือตัวที่มากที่สุด และ a คือตัวน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กว้างที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเราเราเช็คเงื่อนไขว่า e ลบ a น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ด ที่เหลือจะสอดคล้องหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้มันต้องมากกว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ คืออย่างน้อยมันต้องต่างกันมากที่เอ่อต่างกันน้อยที่สุด ในเมื่อมันเป็นจำนวนที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ อันนี้อาจเพิ่มขึ้นหนึ่ง เพิ่มขึ้นสอง เพิ่มขึ้นสาม เพิ่มขึ้นสี่ อย่างน้อยถ้ามันเป็นเลขเรียงกัน มันจะต้องต่างกันอย่างน้อยที่สุดคือสี่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นจริงนะครับ อันนี้สมมุติว่า กรณีที่น้อยที่สุด สมมติเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้จะต่างกันสี่นะครับ อันนี้คือเป็นกรณีขั้นต่ำสุด และอันนี้ขั้นสูงสุดคือว่าต้องต่างกัน อันนี้ขอโทษทีครับ ไม่มากกว่าเจ็ด เออ พี่จะแทรกไงดี ต่างกัน อ๋อ ไม่มีสองจำนวนใดๆ ต่างกันมากกว่าเจ็ด ก็น้อยกว่าเท่ากับเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่เราต้องเอานำมาเช็ค ดูต่อเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเงื่อนไขที่เราได้มา เพราะฉะนั้นค่าตัวนี้จะเป็นไปได้กี่ตัวครับ ก็เป็นไปได้สี่ ห้า หก เจ็ด จริงไหมครับ เพราะ e และ a เป็นจำนวนเต็ม ตอนนี้เรากำลังพูดถึง a b c d e ที่เป็นจำนวนเรียงกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นไปได้คือ สี่ กรณีใช่ไหมครับ มาดูเลย กรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่หนึ่งพี่จะให้ a e ลบ a เท่ากับสี่ คืออะไร คือต่างกันสี่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่ยาก ถ้า e กับลบ a เท่ากับสี่มีกี่วิธี ก็คือมันต้องเป็นจำนวนเรียงกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ มันคืออันนี้เท่ากัน มันต้องมากกว่าเท่ากับสี่ แต่ถ้ามันเท่ากับสี่แสดงว่ามันต้องเรียงกันเลย เป็นเลขเรียงกัน ก็ต้องมีกี่วิธีครับ ถ้าเลือกสี่ตัวเรียงกันจากสิบหกตัว ก็จะได้สิบ สิบสองวิธีใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร มันเริ่มได้จากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนี้เริ่มจากตัวน้อยสุด ไปถึงตัวมากสุดเรียบร้อยแล้ว มีกี่วิธี ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยจนถึงสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่หนึ่งของพี่ก็จะมีทั้งสิ้น สิบสอง วิธีนะครับต่อไปเรามาดูที่กรณีที่สองกันดีกว่า กรณีที่สองคือ e ลบ a ของพี่มีค่าเท่ากับห้าใช่ไหมครับ แปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นถ้า e ลบ a มีค่าเท่ากับห้าพี่จะมาดู a e ตรงนี้ก่อน เป็นไปได้อะไรบ้าง ดูเลย ถ้า e ลบ a เท่ากับห้าพี่เริ่มถ้าพี่ให้ a เป็นต่ำสุดคือหนึ่ง e ต้องเป็นหกใช่ไหมครับ บวกไปห้า อย่างนี้ ถ้า e เป็นถ้า a เป็นสองอันนี้ต้องเป็นเจ็ด สามเป็นแปด ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอะไร ตัวสุดท้ายต้องเป็นสิบหกคือสูงสุดใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นการเลือก เลือกคู่อันดับ เอ อี ได้กี่แบบ สิบเอ็ดแบบ ใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดู บี ซี ดี จะเลือกยังไง เลือกยังไงดี บี ซี ดี ถ้าน้องลองมองมองดูดีๆนะครับ บี ซี ดี ในแต่ละตัวนี่ เราลองมาสังเกตแค่ตัวเดียวก่อนในมีตอนนี้มีสิบเอ็ดแบบใช่ไหมครับเรามาสังเกต แต่ละแบบ ถ้าตอนนี้พี่พูดถึงหนึ่ง หก ตัวที่อยู่ระหว่างหนึ่งกับหกมีกี่ตัวมีสอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้น บี ซี ดี มีโอกาสเป็นสามตัวนี้จากสี่ตัวเป็นอะไรก็ได้เป็นสอง สี่ ห้าเป็นสาม สี่ ห้าเป็นสามเป็นสอง สี่ ห้าแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทำนองเดียวกันสองกับเจ็ดก็จะมีตัวระหว่างกลางมันกี่ตัวสาม สี่ ห้า หก สี่ตัว เพราะฉะนั้น การเลือก บี ซี ดี ของพี่พูดง่ายๆคืออะไร คือการเลือกสมาชิกที่เหลือสามตัวจากสี่ตัวที่เป็นไปได้ระหว่างหัวกับท้ายเพราะฉะนั้น บี ซี ดี ของพี่เลือกได้สี่เลือกสามใช่ไหมครับเพราะมีสี่ช่อง เป็นจำนวนเต็มทั้งหมด สี่ fac ส่วนสาม fac หนึ่ง fac ซึ่งมีค่าเท่ากับสี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เป็นไปได้ทั้งหมดคือเอาสิบเอ็ด การเลือก เอ อี เป็นไปได้ทั้งหมดสิบเอ็ดแบบ การเลือก บี ซี ดี เป็นได้ทั้งหมดสี่แบบในแต่ละอันนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่สองของพี่จะมีสี่สิบสี่ วิธีนะครับ เข้าใจนะอันนี้ไม่ยาก <coughs> คราวนี้เรามาดูต่อเลย กรณีที่สามนะครับ ให้ e ลบ a ของพี่เท่ากับหก เรามีกี่กรณีมีสี่กรณีใช่ไหมครับมี e ลบ a เท่ากับสี่แล้วก็เท่ากับห้าเท่ากับหกเท่ากับเจ็ดคราวนี้มาดูอันที่สามเท่ากับหก เหมือนเดิมพี่มาดู a กับ e จะเป็นอะไรได้บ้าง ถ้าพี่เริ่มจากหนึ่ง a เป็นหนึ่ง e ต้องเป็นเจ็ด ใช่ไหมครับ a เป็นสอง e ต้องเป็นแปด อันนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายคือ e ต้องเป็นสิบหกคือสูงสุดและ a เป็นอะไร a ต้องเป็นสิบ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีหนึ่ง เจ็ด สอง แปดไปเรื่อยจนถึงสิบ สิบหกเพราะฉะนั้นก็จะมีกี่วิธี มีหนึ่งมีสองไปเรื่อยจนถึงสิบ เลือก เอ อี ได้ สิบวิธีนะครับ ต่อไปพิจารณา B C D พูดง่ายๆคราวนี้ B C D ลองดูครับ พี่จะทำเป็นรูปทั่วไป พี่เลือก A แล้วกับพี่เลือก E แล้ว แต่ว่ามันห่างกันหกใช่ไหมครับ ห่างกันหก เพราะฉะนั้นเหมือนกันหนึ่งกับเจ็ด อันนี้ก็สามารถเป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกได้จริงไหมครับ ตรงนี้ เหมือนกันถ้าเป็นสองกับเป็นแปด อันนี้ก็เป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในทุกๆสิบ ในทุกๆกรณีจากสิบวิธีนี่ จะสามารถเลือกไส้มันคือ B C D ได้สามตัวจากห้าตัว เพราะฉะนั้นเลือก B C D ก็จะได้กี่แบบครับ ห้าเลือกสามใช่ไหมครับ เท่ากับห้าแฟก ส่วนสามแฟก สองแฟก มีค่าเท่ากับสิบวิธี อันนี้คือเลือก B C D นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีที่ทั้งหมดของกรณีที่สามก็จะมีกี่วิธีครับ สิบคูณสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ มาดูต่อเลย คราวนี้เรามาดูกรณีต่อไป อันนี้เป็นกรณีที่สี่ กรณีสุดท้ายแล้ว คืออะไร คือ a ลบ e ของพี่นี่ เท่ากับอะไรครับ สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดใช่ไหมครับ ตัวสุดท้าย อันนี้ก็ไม่ยาก ฟิกเลย เลือก a ลบ e ได้กี่แบบ ถ้า e เป็น โทษทีครับ อันนี้เป็น e ลบ a นะครับ e ขึ้นก่อน พี่มั่วนิดนึง ถ้า a เป็นหนึ่ง e เป็นแปด เพราะต้องห่างกันเจ็ด สอง เป็นเก้า ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงอะไร ตัวสุดท้าย e ต้องเป็นสิบหกใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า a เป็นเก้า เพราะฉะนั้นได้ทั้งหมดกี่แบบ ก็คือหนึ่งไปเรื่อยๆ จนถึงสองไปไปถึงเก้า ก็คือเก้าวิธีใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละวิธี อันนี้มันต่างกันเจ็ดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวที่มันสควีซระหว่างมันต้องมีทั้งหมดหกตัว โทษทีอันนี้เขียนติดกันไปหน่อย เพราะว่าอะไร ห่างกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสอดคล้องเงื่อนไขว่าเจ็ดเท่ากับ e ลบ a เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว ในทั้งเก้าวิธีแต่ละวิธีสามารถเลือกไส้ของ B C D ที่นำไปแทรกระหว่าง A E ได้ทั้งหมดกี่วิธีครับ ก็ได้หกเลือกสามใช่ไหมครับ วิธีก็เท่ากับ หก fac ส่วนสาม fac สาม fac อันนี้ก็หกคูณห้าคูณสี่ส่วนสาม สอง หนึ่ง ตัดนะครับ ออกมาเป็น เพราะฉะนั้นเลือก B C D ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ วิธีนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่สี่ของพี่คืออะไร ได้เก้าใช่ไหมครับ คูณกับ ยี่สิบ ก็ออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวิธี นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีของพี่คืออะไร ก็คือนำกรณีที่หนึ่งคือ e ลบ a เท่ากับสี่ก่อนใช่ไหมครับ n e หนึ่ง บวก n e สอง บวก n e สาม บวก n e สี่ โดยที่อะไร e หนึ่งก็บอกแล้ว e หนึ่งคือ e ลบ a เท่ากับสี่ e สองคือ e ลบ a เท่ากับห้าใช่ไหมครับ e สามคือ e ลบ a เท่ากับหก และตัวสุดท้าย e สี่คือ e ลบ a เท่ากับเจ็ด น้องจะได้พวกนี้นี่ มันเป็น disjoint set ใช่ไหมครับ โดยที่อะไร ตรงนี้ออกมาเป็นเซตว่างนะครับ เอาสองตัวอะไรมา intersect กันเท่ากับเซตว่าง เพราะว่าอะไร ค่า e ลบ a มันไม่เท่ากัน สำหรับ ij นะครับ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยที่ i ไม่เท่ากับ j เพราะฉะนั้นจากกฎของเซตพี่ก็จะได้ว่า พี่ก็ถ้าพี่รู้เงื่อนไขตรงของสองอันนี้แล้ว พี่จะเอามาขั้นนี้ได้ใช่ไหมครับ พี่ก็รวมเลย N E ของพี่คืออะไร N E ของพี่คือ กรณีที่หนึ่งมีสิบสอง กรณีที่สองมีสี่สิบสี่ กรณีที่สามมีหนึ่งร้อย และกรณีสุดท้ายมีหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อันนี้ก็มีค่าเท่าไหร่ครับ ห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก บวกหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ออกมาเป็นสามร้อยสามสิบหกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ได้แล้วว่า N E ของพี่คือ สามร้อยสามสิบหก N S ของพี่หามาแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้คือเท่าไหร่ เอ็น เอส ของพี่คือ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ สามร้อยสามสิบหก ส่วน สี่พันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ ซึ่งเรายังตัดทอนได้ต่อ นะครับ อันนี้ลองหารดูว่าหารลงตัวไหม สามร้อยสามสิบหก นะครับ หนึ่งเป็น สามร้อยสามสิบหก ออกมาเป็น หนึ่งพันแปด ออกพอดีลงตัวเลยนะครับ สาม ถ้าคูณไป สาม หกสิบแปด ทดหนึ่ง สาม คูณสาม สามเป็นเก้าสิบเก้า เป็น หนึ่งร้อย ลบกันเหลือศูนย์พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะออกมาเป็น หนึ่ง หารด้วย สิบสาม นะครับ พี อี คำตอบเราสุดท้ายมาก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน สิบสาม นะครับ ในคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ นะครับ สำหรับข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่ง ส่วน สิบสาม นะครับ ครับ ลองกลับไปดูอีกทีนะครับ